ก็เด็กบางคนเขาไม่เคยที่จะมาเป็นผู้นำเลยฮะแต่ก็ดึงเขาเข้ามาได้มีศักยภาพพัฒนาตัวเองมากขึ้น เป็นคนที่มีกล้าคิดกล้าพูดกล้าที่จะนำเสนอในสิ่งที่ดีมากขึ้นครับเขาก็ไม่ได้เด็กเรียนเก่งอะไรมากมายนะครับในห้องเรียนเขาเป็นเด็กกลางๆนะฮะที่สำคัญคือวันหยุดแล้วเขาไม่ได้หยุดเขาก็มาทำงานตรงนี้
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายกฤตินันท์ ชูช้างชื่อเล่นชื่อพี่เต้ยครับผม เป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาทักษะฟุตซอลครับผม
ครูวิวัฒน์บริรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ ก็โปรเจกต์นี้ก็ชื่อว่าโปรเจกต์โครงการพัฒนาทักษะฟุตซอลของนักเรียนโรงเรียนวัดแสงสรรค์นะครับโครงการนี้ก็คือส่วนหนึ่งคือเด็กโรงเรียนเราสังเกตเห็นว่าเขาจะชอบเล่นฟุตซอลกันครับ แต่จริงเขาชอบฟุตบอลใหญ่แต่โรงเรียนเราด้วยจำกัดเรื่องของพื้นที่ แต่ก็ยังมีขาดอุปกรณ์นะครับแล้วก็มีเด็กที่เป็นแกนนำในโครงการ To Be Number One ยาเสพติดที่อยากจะมาพัฒนาตรงนี้ก็เลยดึงเขาเข้ามาทำครับ
ก็คือเอาเด็กแต่ละคนถามก่อนก็ถามเราจะมี ใบจะถามน้องว่าน้องจะเล่นกีฬาอยากเล่นฟุตซอลไหมก็ไปถามน้องเขาให้น้องเขา ถามด้วยความสมัครใจว่าอยากเล่นไหมพี่พี่ไม่บังคับถ้าอยากเล่นก็เขียนชื่อแล้วก็จะมาร่วมโครงการ ให้น้องเขาได้เล่นรู้จักรู้ก่อนว่ากฎกติกาทักษะแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ เรามาก็ลงกันตั้งแต่การแปบอลจับบอลการเลี้ยงการส่งลูกให้คนส่งข้ามครับ
ผลตอบรับก็คือตรงนี้ก็ต้องพูดว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเด็กก็ดึงเด็กอุปกรณ์มากขึ้นเด็กก็ปริมาณเด็กที่เข้ามาตรงนี้ก็มากขึ้นทำให้ปัญหาการติดเกมหรือยาเสพติดนี้ลดลงไปได้เยอะเลยครับ
เราจะดูพฤติกรรมด้วยครับว่า มาเล่นเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ปัจจุบันเนี่ยว่าเป็นไงว่าเปลี่ยนแปลงไปมากไหม จากเด็กที่สุขภาพไม่แข็งแรงมาเล่นทุกวันทุกวันอาจจะแข็งแรงก็ได้หรือบางคนแข็งแรงอยู่แล้วอาจได้แข็งแรงกว่าเดิมอีกได้ทักษะเพิ่มขึ้นอีกครับ รู้ความเป็นมาของทักษะฟุตซอลและการกีฬาฟุตซอลแล้วก็ การเล่นแต่ละอย่างเนี่ยต้องมีกติการู้กฎรู้ทักษะรู้ว่าแต่งตัวยังไงถูกทีเล่นยังไงถูกวิธีและสิ่งสำคัญในการเล่นกีฬาทุกชนิดก็คือน้ำใจนักกีฬาและอภัยกันซึ่งกันและกันครับผม ผมอะเหมือนแบบเมื่อก่อนไม่ใช่คนอย่างนี้หรอก เหลวไหลกว่านี้อีกแล้วก็พอมาโครงการนี้เห็นคนอื่น เห็นคนที่ไม่มีกับเราเรามีทุกมีเพียบพร้อมทุกอย่างแต่เราไม่เอามาปฏิบัติเอง เราเลยเห็นเห็นแบบ มันหดหู่ใจเลยหรือแบบ อยากมาปรับปรุงตัวเองด้วยแล้วก็มีกำลังใจที่แบบว่าเราอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักกีฬา ถ้าคนที่มีกำลังใจให้ตัวเองว่าอยากจะเป็นนักกีฬามากเราก็จะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองขึ้นไปจนกว่าเราจะถึงจุดหมายที่เรา ตั้งไว้ครับเห็นความสนุกของเด็กที่ไม่มีทักษะเก่งขึ้น
ก็เด็กบางคนเขาไม่เคยที่จะมาเป็นผู้นำเลยฮะแต่ก็ดึงเขาเข้ามาได้มีศักยภาพพัฒนาตัวเองมากขึ้นเป็นคนที่มีกล้าคิดกล้าพูดกล้าที่จะนำเสนอในสิ่งที่ดีมากขึ้นครับก็ขอชื่นชมเขาเขาเป็นเด็กที่เขาก็ไม่ได้เด็กเรียนเก่งอะไรมากมายนะครับในห้องเรียนเขาเป็นเด็กกลางๆนะฮะก็พอเอาตัวรอดบางคนก็ค่อนข้างเรียนอ่อนแต่ก็ขอชื่นชมว่าเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ดีครับ ที่สำคัญคือวันหยุดแล้วเขาไม่ได้หยุดเขาก็มาทำงานตรงนี้ ก็อย่างไปกับโครงการเขาก็จะตรงเวลามากถึงเวลาปั๊บก็มาขึ้นรถเลยเขาเป็นคนที่น่าชื่นชมคนนี้ ส่วนหนึ่งผมว่าเป็นเพราะว่าของกิจกรรมโครงการด้วยที่ส่วนหนึ่งก็จากจากที่ไปอบรมกับเพื่อนต่างโรงเรียนนี่ต้องขอขอบคุณโครงการของสสสเป็นอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่าทำให้เด็กได้ไปอยู่ร่วมคนเจอเพื่อนต่างโรงเรียนต่างอะไรก็ตอนนี้เขาก็ปรับตัวขึ้นได้มากแล้วก็การเรียนเขาก็ดีขึ้นด้วยตอนนี้ครับ